สบายดีพี่น้อง ขณะนี้อยู่ที่ป่าอีกแล้วค่ะ วูบวาบวูบวาบค่ะ เพิ่นชวนมาเลาะป่าอีกแล้วค่ะ พ้อแล้วหนึ่งดอกค่ะ ดอกแรกแหกหมาน มื้อนี้มากับทีมงานซุมเจ๊ตุ๊กตานะคะ เจ๊ตุ๊กตาแล้วก็เรไร แล้วก็น้องหญิงตูนนะคะ ติดตามเบิ่งว่าสิได้พอแกงบ่คะมื้อนี้ เจออีกแล้ว นี่เขาเอิ้นเห็ดอิหยังคะ เห็ดน้ำหมากบ่คะ คือเห็ดกอ โอ้ย เขี่ยเขี่ยค่ะ โอ้ย มันเน่า มันเน่า โอ้ย เขี่ยเขี่ยบอกเลยเด้อเฮ้ย แนวใบไม้ ได้สอง นี่ไง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันอยากเน่าแล้ว เน่าหลายเลย เนี่ย ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ อันนี้ไม่เอาค่ะ แล้วพวกนางคือไปไวกันแท้คะ โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็ยังแข็งอยู่นะคะ แต่ว่ามีอะไรกินมันแล้ว ต้องเคลียร์เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่เคลียร์ก็จะไม่เจอนะคะ ยังพรางขี้หูขี้ตาอยู่
แคบไปทางไหน
ยังไง ไล่ไหม โอ้ย สินผู้ใดก่อน
นั่น เออ เพิ่นยังได้อยู่สองสามดอกเลย มันก็งามเลยสองดอก
ป้า มันบ่ได้จักดอกเลยแต่น้ำ
มันเน่า
ไปดอกพี่ป้าพี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าน่ะมาหา เขาเจ้าได้เต็มกระตาเมื่อไร โอ้ย มาผลไม้ป่า กินบ่เด้อ
บ่กิน
กินไหมเนี่ย จักสิพากันไปฮอดไสเลเด้อจ้ะ อ่ะ มาต่อไปค่ะ หมู่คือได้ นี่ เอาบ่นี่ หอยเดือนี่ อ่ะ
หอยเดือในที่จ้าพี่น้อง
หอยนะคะ หอย มันไม่มีเพี้ยนเหรอ ไม่มีอะไรเลย โอ้ย เฮ้อเฮ้อ พี่น้องก้องกายเอ้ย รถก็มาหาจอดไว้แถวข้างป่านี่ จะกอดจะแก่ มาหาอยู่ทางบ้านนาหวา ทางบ้านเจอ่อนล่อแซ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไม่หมานค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าไปหาทางใดเขาเจ้าก็ได้เต็มตาเมือ เดี๋ยวสิย้ายที่อีกค่ะ ย้ายไปอีกค่ะ ย้ายไปอีกค่ะ เอาจนยอมพุ้นนะคะ เอาจนเจ้าของยอมพุ้น ไม่ได้จักดอกใช่ไหมดีโด
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้สักดอก
เมือเอาดอกอยู่เฮือน เออ ทำไม
หกดอก เจ็ดดอก
เห็ดมันดอกอยากเท่าๆ เนาะ
มันสำคัญกับคน
ของเจสซี่ก็ได้สี่ดอก ไปนี่ ไปว่างนี่ไปนะ เออ ไปจอดรถไว้ทางผู้เที่ยงแยกนางอ๋อพุ้น อ๋อละไซ ไป ย้ายมาป่าใหม่อีกแล้วค่ะ เอาลงมือหา ว่าจะหมานไหม ก็เจ้าอะคือได้แท้ โอ้ย โอ้ย น้อย แล้วฟ้าเอ้ย ฟ้าคือบ่ละเห็นใจแน่บ่ ว่าพอแต่มาฮอดนี่นางสีได้ลงป่า แนมหาหมู่และพวกซุมเจ้าอยู่สิใด หาจังใดก็บ่ได้ โอ้ย เห็ดเอ้ย ออกมาแน่ คือบ่เข้ามาหาเบิดละบ่ เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหาทางใด เขาเจ้าได้เต็มกระตาเมือหั่น เป็นน่ะเลอ เป็นน่ะเลอ ไม่ส่งเครืออะ เพราะว่าเหมือนฝนตกบ้านเจซีทางนี้นะ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกมันหาน่าสิออกอยู่นะ ไม่เจอ ไม่เจอ มอยลายพี่น้อง อ๋อ ไปปานใดก็ได้คือเก่า สี่ดอกส่ำเก่า น้องได้สี่ดอก คือสิมานส่ำในแหละ เอามาจ้ำ เอามาป่นสนามลายกิน พี่น้องเอ้ย มานั่งพักผ่อนเด้อ ว้าย ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล บ่เกิดมาค่ะ คือว่าแหละฝนมันบ่ตกพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ได้ มาสามสี่คน มีทั้งหลานอีกค่ะ ผู้หนึ่ง คืออะไร ผีหลอกเหรอ โง่ทางใด โง่ไปทางนั้นบ่ เอ็งสิย่างตามทางเด้อ เมื่อยก็พอเมื่อย อีสีก้นโก หากินบ่หมาน แต่ว่ามึงก็บ่ได้เข็ดได้หลาบนะคะ สิหาจนมันได้พุ้นล่ะค่ะ บ่ยอมนะคะ เอิ้นถามเขาเจ้าบ่ทัน เขาเจ้ามาหานะ ตะกี้ทุกคนว่าสิอันลัดซื้อเอา อยากกินน่ะ อยากกินแกงอ่ะ แต่ว่าดอกมันแข็งๆ นะพี่น้องเอ้ย ถ้าได้จัก 20 ดอกนี่ก็ยังดีนะ อันนี้ได้สี่ดอกค่ะ <laughs> เจ๊ตุ๊กก็ได้ห้าหกเจ็ดดอก มันแห้งเฮ้ย ไปหาทางใด ทางบ้านใหม่ก็จักออกทางบ่จังใด เฮ้ย กลับขึ้นไปหารถกันค่ะ เลาะเหม่อขนาดนี้แล้วก็เลาะเหม่อ เยินไปสารละเมอจ้อง มองไปมาไกลสิคำ ยังมีอารมณ์ร่วมร้องเพลงอยู่นะคะ ยามหัวแลง ว่าสิเห็นหน้าอ้าย โง่โค้งหน้าตาวมา สู่พนา ผู้มันไปเอากา ก็มาฮอดเฮือนหมด ผู้เพิ่นไปหาปลากะตาวมาเน่าหมดแล้ว บัดว่าอ้ายนี่นา เหลือไปเสนาลงลม ตกสนมกระลวง จึงบอกกล้าส่งข่าว โอ้ย ปล่อยให้น้องนอนหนาว เศร้าหัวใจอยู่บ่แล้ว คอยอ้ายผู้บ่มา เฮ้อ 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 นี่น้องเอ้ยเด้พี่น้องเอ้ย หาหยังก็บ่ได้ หาหยังก็บ่ได้ ได้แต่ความเมื่อยล้านะคะ กลับมา ฟ้าก็คือว่ามืดมืด คักบ่ คักบ่ล่ะ
กินข้าวแล้วสั่งปลามากินน้ำมันแลง
อันนี้ของเจ๊ตุ๊กนะคะ
ลงกินข้าวของมา
บ่ได้เฮ็ดแล้ว เปลี่ยนแผนอีกแล้ว
เปลี่ยนแผน
บ่ได้ยอมนะคะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแผนอีกแล้ว อยากลงคลองอีกแล้ว เพราะว่า ลงไปหากินปลาอีกแล้ว เพราะว่า ไปได้โดะ เมื่อยบ่
ปลาอยู่แถวนั้นนะ
บ่เมื่อย ตัวน้ำม่วนมาย่างปลา โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอาหมากหุ่งมาตำเผ็ดๆ คือจังสิแซ่บ แล้วก็กินปิ้งปลา
กินแล้วแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนเล่น
น้ำขึ้นหรือน้ำลงช่วงนี้ เหรอ
นั่นกันเดินเด็ก
นั่นเด้ น้ำลงพี่น้องเอ้ย หาเห็ดบ่ได้เฮาก็บ่ได้ยอมนะคะ แล้วก็ไปหากินสัตว์น้ำค่ะ แนวมันได้กินบ่ กินสัตว์โคก กินเห็ดบ่ได้
บกแล้วทางน้ำนะ
เอาทุกวิธีทาง ผมบ่ได้ทางหนึ่งก็ไปทางหนึ่ง
คือมาทางกุ้งบ่วะ มากินมันนะแซ่บ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยค่ะ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือป่าดงดิบ
บุป่าเข้ามาพี่น้องเอ้ย หนทางกา
ยังไม่เหิมเลย
ยังไม่เหิม
เขียวชอุ่ม
ป่าดงดิบ แต่ป่ามันใหญ่นี่ละเฮ้ย บองอันมาหานั่น เมื่อก่อนจอดไว้อยู่เถียงอันนางอ๋อช่อง
กับอันก้อยปลานะ
ไปชม ไปชมโกย
แน่น่ะแม่งอันไม่ใช่ค่าต้นก็มีโตเดียว
นี่บ่
เออ สอง
เพราะว่าทางนี้นะมันเคยไปหา มันเป็นป่าเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ช่วงมันออกหลายๆน่ะ เจอ๋อพามาหาทางนี้แหละ อันนี้นะ อันนี้ นี่แถวนี้นะ มีแต่เดินหน้าปูอันเขาอีเตินนะ ลงไป
โอ้ย สะพอเขาอีเตินก็มา
เออ ก็มาหาทางนี้แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ <laughs> คุณเรไรก็ว่างเปล่านะคะ ผัวจิเตะหึงอยู่ดอกเหมือน
ดอก ดอก
เพิ่น ใครอยู่เพิ่นเพิ่นเมือแล้วเพิ่นสิเมือเอาดอกนำผัวอยู่เฮือน
มีแต่ดอกนี่แต่ดอกทองจักเด็กอยู่นี่แหละ
เจซี่ก็ได้สี่ดอกนะคะ สมว่าบ่มีลูกมีผัวนะคะ ก็พอได้อยู่จักสี่ดอกค่ะ เจตุ๊กตาเพิ่นก็ได้ดอกอยู่นะคะ แต่ดึงเรไรก็นั่งแห้งนะบ่ได้นะคะ เมือเอาอยู่เฮือนนำผัวนะคะ ผัวก็ขายอยู่สิจัดให้บ่ ไป เปลี่ยนแผนจังว่ากันใหม่ เพิ่นสิลงของลงแข้งก็ได้ เมื่อยม้อยซอยเหม็น เอาเป็นว่าเจซีก็บ่ได้ตามเคยพี่น้องค่ะ ของเห็ดมันบ่ทันออก ให้มาเลาะเบิ่งซื่อๆ มาเบิ่งลาดเลาซื่อๆ มึงว่าน่ะใด <laughs> เอาไปๆ พี่น้องกลับจ้ะ
เออ หากินมะม่วงยัดโบก
เออ มะม่วงยัดโบก เพราะว่า ไปไสก็ไป มื้อนี้นะกระเทินมันบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เจซีคนโก้หากินบ่หมานเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ป่านี่แหละค่ะ กลับแล้วค่ะ